กีตาร์เนี่ยด้วย shape ของมันเนี่ยด้วยดีไซน์แต่ละตัวเนี่ย มันมีกระบวนการคิดที่เป็นศิลปะและใช้งานได้จริงคือสวยอย่างเดียวแล้วไม่เพราะก็ไม่ได้ต้องไพเราะและสวยงาม ผมมีนบุรีครับ กีตาร์เนี่ยเราเรียนตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วเราก็หลงไหลกับมันแต่ว่าการที่ซ่อมหรือ set up เนี่ยโชคดีที่มีเพื่อนเรา เอากีตาร์มาให้ทำมาให้เซตมาติดปลั๊กไฟฟ้าซึ่งสำหรับการ set up เนี่ยก็เป็นรถมือของตัวเองคือเราเล่นดนตรีกลางคืนเสร็จแล้วเนี่ยเราปรับแล้วเอาไปเล่นแล้วเราเจอว่าอย่างเงี้ยเราชอบอย่างนี้เราไม่ชอบเราก็เลยทำตามที่เราชอบแล้วบังเอิญที่คนส่วนใหญ่ที่มา set up กับผมเนี่ยกลับไปแล้วเขาชอบเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปสั่ง custom หรือว่าไม่ต้องเป็นศิลปินน่ะคือคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถมีกีตาร์ที่สัมผัสดีๆใช้ได้ทำ set up จริงๆเนี่ยประมาณ8ปีเริ่มจากทำให้เพื่อนๆก่อนมันเริ่มมาบูมตอนที่ยุค TikTok กำลังมาวันหนึ่งผมก็ไปติดปลั๊กไฟฟ้าให้กีตาร์ตัวหนึ่งแล้วก็ถ่ายลงถ่ายเป็น history เกิดอะไรขึ้นกับกีตาร์ของลูกค้าเราทำแบบนี้ทำไมราคาเท่าไหร่แค่นั้นเอง ปรากฏว่ามันมีคนที่ไม่ได้เล่นกีตาร์ แต่ชอบดูก็เลยเกิดเป็นไวรัลมีคนแชร์มีคนดูเยอะๆวิวมันก็เลยไปแล้วก็เริ่มติดตลาดครับผมช่างไทยเนี่ยนอกจากเป็นช่างงานฝีมือความสวยงามแล้วเนี่ยมีความยากที่มันท้าทายระดับโลกเลยนะว่าถ้าใช้ไม้ไทยได้มันถึงเป็นของไทยเมื่อไหร่ทำไม้ไทยได้เนี่ยโอ้มันจะแบบเนี่ย original ของจริงไทยแท้ๆมันต้องเสียงดีจนนานาชาติยอมรับเพราะมันเป็นเครื่องดนตรีสากลคิดว่าทุกวันนี้ช่างไทยยังต่อสู้อยู่ยังทำและพัฒนาอยู่เรื่อยๆก่อนที่ผมจะจัดคิวเนี่ยบางวันเนี่ยลูกค้ามานั่งรอทำกีตาร์ 5-6 คนเลย มันก็วุ่นวายไปหมดกีตาร์เต็มไปหมดเลย แล้วลูกค้าก็คุยกันแบบคุยเหมือนรู้จักกันเอาผมก็เอ้ยพี่นัดกันมาเหรออ๋อเจอกันตรงนี้แหละเฮ้ยทำไมสนิทกันจังเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามันเป็น community ที่เหมือนมันง่ายที่จะแชร์หรือเข้าหากันอันนี้เป็นเรื่องประทับใจที่อ๋อเราทำร้านเนี่ยเราได้เจอเรื่องราวแบบเนี้ยมันหล่อเลี้ยงจิตใจกีตาร์มันคล้ายๆจักรยาน คืออะไรไม่สำคัญถอดออก เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันสำคัญหมดเลยกีตาร์มันเป็นศิลปะตั้งแต่ดีไซน์แล้วก็เสียงของมันครับศิลปะของกีตาร์เนี่ยในความรู้สึกผมนะมันจะต้องเป็นกีตาร์ที่ได้เล่นคืองาน เนี่ยแบบเนี้ยงานยากๆบางทีก็ดองเป็นครึ่งปีเหมือนกันบางทีงานที่เราทำแล้วมันตันเนี่ยก็หยุดแล้วจินตนาการก่อนศิลปะมันเร่งไม่ได้เหมือนรอสีแห้งเหมือนรอกาวแห้งเป็นต้น3สิ่งอะที่ผมคิดไว้เสมอคือส่งงานให้เรียบร้อยให้ลูกค้าแล้วเขาพอใจงานสะอาดอย่างที่3คือคิดซะว่าถ้ามันเป็นกีตาร์ของเราถ้ามันเป็นกีตาร์เราเอง เราพอใจกับมันไหม แค่นี้เอง